โอ้โหตึงดึงเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้เป็น patch ซอยยิกยิกของเขานะฮะเอ้ย จะบอกว่าซอยก็ไม่เชิงมันอัปเดตแหละแต่มันไม่ทำปกใหม่เพราะว่ามันอัปเดตเหมือนแบบว่า เหมือนไม่แคร์คุณเอ๊ะ แต่จะพูดอย่างนั้นก็ไม่ถูกเพราะตอนซีรีส์โลกิจำได้ไหมแม่งก็ไม่ทำปกใหม่เนาะ มันก็ไม่มีปกของโลกินี่ใช่ไหมแต่ว่าโลกิเทพชิบหาย ตัวละครจากซีรีส์เทพมากเสียงดังเหลือเกินลดเด้ลดเด้ ลดไปลดไป ดังนั้นคาดหวังว่าน่าจะเก่งขึ้นแน่ๆนะฮะผมเตรียมเพชรไว้รอแล้วครับซื้อแน่นอน uniform ลดราคากันแบบหนักหน่วงหรือเปล่า หมดเลยปะลดหมดเลยไหม สุดยอด แหมลดกันหมดกระหน่ำขนาดนี้ และดู uniform ใหม่ล่าสุดนี่แน่นอนผมไม่พลาดอยู่แล้วนะครับสำหรับธานอสนะฮะ <laughs> กูอดทนมานานแล้ว <laughs> ไหนวะ แม่ง ตอนนั้นมีคนทักท้วงบอกพี่โลกิมันไม่ใช่ PVP ลงได้ครับรู้สึกว่าชีวิตดีขึ้นเยอะตอนนี้ขึ้นมาลีกสูงๆแล้วครับ ลีกสูงๆนะปัจจุบันอัปเดตบ่นแป๊บหนึ่งฮะลีกสูงๆนะปัจจุบันนี้ Spider-Man No Way Home ไม่ใช่ปัญหาของผมแล้วผมยังไม่ได้ซื้อ uniform มาใช้เหมือนกันผมใช้เซนที่พอจัดการได้ฮะแต่ตอนนี้ติดอยู่ตัวเดียวคือธานอสเนี่ยแม่ง <laughs> มึงจะโหดไปไหนเนี่ยเจอธานอสแล้วแม่งสู้ตึงมากอ่ะ ตัวที่ผมใช้ปัจจุบันมีเซนที่โลกิแล้วก็แดร์เดวิลไงมันก็ยังพอไปได้อยู่แต่ว่าเจอธานอสนี่ไม่ไหวจริงๆเดี๋ยวซื้อมั่งแน่เดี๋ยวซื้อมาใช้มั่งแน่ๆผมแต่เดี๋ยวครับเก็บเพชรไว้ก่อนเผื่อ2ตัวนี้เขาจะปังมากเรามาดู แล้วก็ยังมีตัวที่เหลือที่เราต้องส่องใช่ไหมผมก็จะส่องรวมในคลิปนี้เลยเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อ Thor Love and Thunder เนี่ยมันอาจจะมาเยอะอะไรอย่างนี้ก็จะได้เต็มอิ่มหน่อยนะครับ นี่ก็จะเหลือเฮล่าซิปแล้วก็ฮัมดัลนะครับเผื่อเราจะได้จัดซิปเพราะว่าเพื่อนเราป้ายยามาบอกว่านอกจากซิปจะสวยน่ารักและยังเก่งมากด้วยนะครับตีบอสก็แรงว่ะ มาดูตัวแรกกันนะครับ มูนไนท์ครับ uniform โอ้โห เฮ้ยทำไมกลายไปว่าไอ้ตรงนี้มันก็ดูเท่กว่าเนาะ ไม่ใช่มันเท่คนละแบบอะอย่างนี้เนี่ยมันจะเป็นในโปสเตอร์ที่มันทำท่าดึงถุงมือนะอันนั้นดูเท่มากนะแต่นี่ก็เท่มากเหมือนกันแบบในซีรีส์นี่แล้วคิดว่าน่าจะเก่งมากแน่นอนเลยในซีรีส์ โอ้โหมูนไนท์ เป็นตัวที่อยากปั้นมานานแล้วแต่ตอนนั้นซื้อ uniform ไม่ทันหรือไม่ได้ซื้อก็เลยยังไม่เก่งพอแต่อันเนี้ยมันจะต้องเก่งแน่นอนนะครับดังนั้นจัดไปเลยนะครับ อ้าวมึงยังไม่ส่องเลยมึงซื้อเลยเหรอ <laughs> ไว้ใจครับเชื่อใจ มันโคตรเอาแม่เก็บเพชรมา2 เดือนเพื่อการนี้มาดูดิตัวอย่าง skill มา เดี๋ยวเราก็รู้กันแล้วโอ้โหเปิดตัว uniform มาเลยไป10เต็ม10เลยนะครับโอ้โหเท่มาก มาดู skill 1เป็นยังไงครับ เอามีกระตุกด้วยฮะ มันเร็วมากจนจอค้างแบบจับไม่ทันมาดูครับ โอ้โหต่อยแล้วเสียงดังตุกติตุกติ ลด 9เต็ม10เลยครับทำไมชอบจัง skill 2ครับ เฮ้ย โอ้โห มีเสียงเอฟเฟกต์ที่ดูแปลกแปลกหูนิดนึงด้วยนะ แต่ก็จริงๆใช้ซ้ำหลายตัวแต่ใช้ได้เลย โอเค skill 3เป็นไงครับ โอ้โหปาระเบิดเอ้ยสูเมื่อกี้10 10เลยนะ skill 2ที่10 10 10 10 10 skill 3นี่เป็นไงฮะ เคลี้ยงลาเบิด เผาไหม้เพิ่มเติม5เต็ม10ครับผม มาดู skill 4ครับ3 4โอ้โห มันอะไรจะเร็วขนาดนั้นแล้ว เร็วโหเร็วเร็วมากอะ <laughs> แล้วมีดาวกระจงกระจายด้วย โอ้โห10 10ไปเฮ้อะถ้าขนาดนี้ โอ้เท่จังวะ skill 5เป็นไงครับโอ้โห แม่ อู้หูอ้าวไวจังเล่าแม่งไวพอๆกับเดี่ยว13เลยเดียว อ้าว ยังไง อุ้ยโอเค8เต็ม10แล้วกันเอ้ยแต่ว่าโหพื้นหลังสวยขนาดนั้น10ไป10 10ไปครับ skill 6เหมือนเดิมไหม เหมือนเดิมหรือมันเพิ่งมีว่าจำไม่ได้แล้วจำได้มันเป็น T 2.5เนี่ย โอ้โหเสียงมึงดังมากลดเลยลดเลย โอ้7เต็ม10ครับต่อ combo สวยๆดี skill 5เปิดวงจรเวท skill 7 skill 7หรือคือ T4 ก็คือเรียกกัปตันมาแล้วบอกว่าการรอคอยความอดทนเป็นสิ่งที่ดีโอ้กูยังพูดไม่ทันจบไปแล้วเหรอ <laughs> การรอคอยเป็นสิ่งที่ดีแต่อะไรการรอคอยสิ่งที่เปล่าประโยชน์จะมีอีกเยอะไหม ไม่ไงโอ้ใช้ได้นะฮะอันนี้คือเปิดวงจรเวทใช่ไหม ปึ๊บเสร็จแล้วปึ๊บ โอ้โห เฮ้ยเอาหน้า ไหนๆก็โอ้โหแม่เจ้า ไหนๆก็ซื้อมาแล้วเก่งชัวร์ ก็ซื้อไปแล้วด้วย มา T4 นี่ครับเป็น buff ที่สุดยอดมากอ่ะแล้วเดี๋ยวนะไอ้นี่ทำไมเขาอภิสิทธิ์ชนยังไงเขา T 2.5 แล้วเขาขึ้น T4 เลยแหละครับ คือไม่ต้อง T3 ใช่ไหมเป็น T4 ไปเลยก็ดีนะ เป็น T4 แบบทำ T10 ไปเลย มาดู uniform สุดท้ายแล้วก็ปิดคลิปไปเลยนะครับเดี๋ยว เมื่ออัปเดตอ่ะอิเล็กตรานะครับ หญิงสาวผู้ปราศจากความกลัว โอ้ซื้อเลยไหมฮะอันนี้เพราะว่าเดิมเนี่ย จะเล่าให้ฟังนะด้วยความที่เล่นเกมนี้มาตั้งแต่เปิดเหมือนกันหลายๆคนน่าจะเป็นเหมือนกันตอนนั้นอิเล็กต้ามันเท่มาก การได้มาก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆกับการผ่านด่าน บอสในช่วงนั้นที่มันแยก stage เยอะชิบหายแล้วพอได้มาก็ถือว่าเกือบเกือบเก่งตอนนั้น มันยังดูยังแยกไม่ออกว่าตัวไหนเก่งต่างกันมากน้อยแค่ไหนเพราะ uniform ยังน้อยตัวละครยังไม่เยอะอิเล็กตรากับม็อกกิ้งเบิร์ดตอนนั้นก็ถือว่าใช้ได้เลยอะไรเงี้ยโอ้สักพักหนึ่งนางกากมากมี uniform นี้มาก็แทบจะไม่ช่วยอะไร จนเนี่ยแหละมาดูครับคาดหวัง อิเล็กตราเคยมีหนังไหมมีครับมีครับสามารถไปดูได้เลยแต่ไม่ดูจะดีกว่า สำหรับดีไซน์ครับเอาไปเลย7เต็ม10ครับ มาดูครับ skill 1เป็นไงฮะหญิงสาวผู้ปราศจากความกลัว skill 1ครับ อุ้ย โอ้โหไปออกไปซื้อเลยเราโอ้โห ม้วนตัวตอกส้นแล้วกระโดด แม่เจ้า โอ้โห10เต็ม10ไปครับไปออกไปซื้อเลยดีกว่าเราอยู่2ครับ เฮ้ย เคาน์เตอร์ เท้ามายานี่ไงโอ้โหมันเท่จังอะ โอ้โห10เต็ม10ครับดู โอ้โห เท่ชิบหาย10เต็ม10ครับโอ้โหมันมาน้อยแต่มาหนัก skill 3ครับ เฮ้ย เขากลัวขายไม่ออกไงฮะ <laughs> คือเอาจริงมี uniform ไม่โหดขนาดนี้เราก็อาจจะซื้อนะเพราะว่าอิเล็กต้ามันกากมานานแล้วอะ uniform น่าช่วยยกระดับซึ่งแม่เจ้า skill 3เท่จัด10เต็ม10ไปครับโอ้โห skill 4เป็นไงครับ โอ้ยเก่งไปเลย มีทิ้งท้ายอีก10 skill เฮ้ย passion ทำไมเข้ามาเต็มจังคือยังไงฮะทีมงานเน็ตมาเวลเขาดูซีรีส์มูนไนท์แล้วเขาสนุกไง เอ๊ะแต่ซีรีส์มูนไนท์มันไม่มีอิเล็กต้าไม่เหรอวะ โอ้มูนไนท์ก็ว่าเจ๋งแล้วนะอิเล็กต้านี่ไฮไลท์จัดๆเลย10ไปครับเมื่อกี้กด skill ไหนไป4ใช่ไหมแทบลืมแล้วโอ้โห เอฟเฟกต์ก็ใหม่นะ อาจจะแบบว่าดูคล้ายๆของเมดูซ่าไปนิดแต่เอฟเฟกต์ใหม่นะ skill 5เป็นไงครับ โอ้โหแม่เจ้ามียืน act ด้วยนะฮะความรวดเร็ว นี่มันเร็วเกิน skill ควิกซิลเวอร์ไปแล้วนะ อันนี้คือเปิดนี่ต่อมาแล้วก็ต่อ skill โอ้โหโอ้โห อะไรจะขนาดนั้นแล้วดู skill 6เป็นไงโหนี่10หมดทุกอย่างเลยนะ นี่โคตรเป็นนักฆ่าเลยนะ ทิ้งล่างโอ้โห มันมีอาหาโอ้โหอะไรกันขนาดนั้นไม่รู้ไปซื้อเลย โอ้โห damage ออกโคตรไวเลย โอ้ ลดความเสียหายที่ทั่วไปที่รับ 33% เปลี่ยนเพิ่มอัตรา critical 33 เพิ่มความเสียหาย critical 33 โอ้มันเก่งไปแล้วซื้อไปเถอะเรา โอ้โหเต็ม10โคตรโหดเลยเว้ยโดนหมดทุกอันเลย uniform อันนี้เอาละทีนี้ในร้านก็ ถ้ามันเก่งใน PVP ด้วยจะดีมาก ส่วนธานอส ชั่งใจไว้ก่อนแล้วกันครับ ช่วงนี้กำลังเอาด็อกเตอร์ดูมไป ตบธานอสอยู่ก็กำลังปั้นอยู่เรามีด็อกเตอร์ดูมของเราอยู่แต่ด็อกเตอร์ดูมเรายังไม่เก่งพอเฉยๆแต่ uniform ก็มี ยังพอ จริงๆถ้าแบบว่ามีเพชรเยอะอูฟูนี่อดัมวอลล็อกไปเลย ทีนี้เรามาดู uniform อีก3ชุดนะครับโอ้เมื่อกี้เดี๋ยวนะว่ะ <laughs> ตอนนี้เพชรเหลือ 2,700 อาจจะซื้อได้อีกสัก2ชุดถ้าไม่ใช่ว่าเป็นธานอสเพราะธานอสมัน 1,500 เนาะ เรามาดูเฮล่ากันครับ สำหรับดีไซน์เฮล่าเอาไปเลย9เต็ม10ครับ โห มันก็ถือว่าส่งมานี้ในชุดบุกลุกแอสการ์ดนะครับ เก่งอยู่แล้วครับมีตีทะลุ iframe 2 skill ใช่ไหมโอ้แม่ง uniform ใหม่อันนี้2อันนี่มันมาน้อยแต่มาแน่ว่ะ อันนี้เป็นไงครับอุ้ยเปิดตัว skill 1เป็นไงฮะ อะไรก็ไม่รู้ฮะ5เต็ม10ไป อ๋อกระโดดหมุนตัวแล้วเคลี้ยงมีดไปอ่ะเพิ่มเป็น8เต็ม10เพราะตีลังกา corkscrew skill 2ครับ8เต็ม10ครับโอ้โหเท่จัดเฮ้ย skill 3อ่ะ อันนี้คือยังไงฮะเป็นท่า หากป้องกันการโจมตีศัตรูจะโต้กลับ โอ้โห 10 เต็ม 10ครับผม โหแม่งน่าเอานี้ไปใส่ในทอแร็กนาร็อก skill 4ครับ โอ้โห มีแต่อือหือกับโอ้โหแล้วนั้นใบใช่ไหมนะอุ้ยเท่มากเลยนะ9เต็ม10เลยครับ skill 5เป็นไงครับ โอ้โห เนี่ยโซ่นี่ใช้เยอะเหมือนกันโอ้โห skill 5ก็10เต็ม10ไปเลยครับ โอ้ไอ้พวกที่ตามมาทีหลังนี่คือ peak ๆทั้งนั้นเลยนะ ยังไง skill 6เป็นไงครับ โอ้นี่10เต็ม10ไปเลยครับเฮ้ยเดี๋ยวนะ skill เฮล่าในตอนทอและน็อกตอนนู้นยังไม่แบบ โอ้ขนาดหนักขนาดนี้แล้วก็ ดูเนียนดูเนียบ ulti แรงโอ้โหโหดเอาเรื่องเลยว่ะเฮล่านี่ก็เหมือนจะซื้อแล้วคุ้มมันเนี่ย แต่ยังก่อน เฮ้ยไปไหนแล้ว ขอโทษทุกคนด้วยนะตื่นเต้นไปหน่อยครับดีใจครับตอนแรกเห็นในแพทฮอกอายอ่ะตัวละครในฮอกอายมันเก่งนะแต่ว่าท่าเธออะไรพวกนี้รู้สึกนึกว่าเขาหมด passion ไปแล้วซะอีก หลังๆเริ่มทำออกมานี่แบบ แต่อันนี้มาก่อนนะแต่ไอที่ผมบอกหลังๆนั่นคือหมายถึงล่าสุดเนี่ยอิเล็กต้ากับมูนไนท์เนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆสุดยอด ฮามดอลครับสลับดีไซน์ไปเลย10 เต็ม 10ครับผม แม่ พอใส่เกราะแล้วโหดู ดีจัด คุณนิดบอกว่าเพราะ Marvel Future Revolution มันเจ๊งพอดีเลยเอาเวลากลับมาทำ Marvel Future Fight แน่นอน อ๋อ เพราะว่าอีตอนช่วง Marvel Future Future Revolution เขาผลักดันกันโครมโครมกำลังฮิตเนี่ย ตอนนั้นแต่ละ patch ใน Future Fight แม่งง่อยเปรี้ยมาก อันนี้แซวเล่นนะฮะ แต่ถ้าเป็นไปได้จริงนี่เศร้าเหมือนกันนะเนี่ย พอนั้นปุ๊บกลับมาทำอันนี้ได้อย่างเต็มที่ใช่ไหมฮะ มาดู skill หนึ่งกัน โอ้โห ใช้ได้เลย7เต็ม 10ครับ เอฟเฟกต์กระจาย skill 2ครับ อาหาโอ้ชาร์จเอ้ยอันนี้ชาร์จได้ปะ กว้างขึ้น7เต็ม 10ครับ skill 3เป็นไงครับ โอ้ยไบฟรอสโอ้10เต็ม 10ไปเลยฮะเอฟเฟกต์แม่ที่พื้นนี่มี ไบฟรอส ชอบเลย skill 4เป็นไงครับ โอ้โห เบิกเนี่ย เอาแล้วฮะแล้วทิมปิชอ๋อแต่ทำอย่างอื่นได้ แหมทิมปิชเดี๋ยวนะ ป้องกันความเสียหายทั้งหมด โอ้แม่เจ้าฮามดอลหรือโอดินวะเนี่ยขนาดนี้โอ้โห skill 5เป็นไงครับ ฟาดดาบโอ้โห อะไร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  แม่เจ้าแล้วต่อ skill อื่นได้ด้วยเฮ้ยทำไมมันโหดหมดทั้งสาม โอ้ดาบหมุนควงนี่ฮัมดอลหรือโอดินครับ โอ้ สุดยอดอ่ะ10 10 10 10 10 10 skill 6ครับ โอ้ เอ๊ะอ๋ออันนี้ อันนี้คุณอยู่ โอเค10เต็ม 10ครับแม่เจ้า มองไม่เห็นอะไรเลยอะตูมตามตูมตามอย่างเดือด ทีนี้เหลือของซิปแล้วคนดูผู้ใจดีครับผมเคยส่อง uniform ของวาลคิรี่ไปยังน่าจะเคยแล้วใช่ไหมตอนนั้นจะเป็นทอวาลคิรี่แล้วก็โลกิใช่ปะ แล้วไอ้พวกเซตนี้มันก็มาทีหลังใช่ไหมอันนี้ แต่อยากได้เหมือนกันอยู่นะชุด uniform ของวาลคิรี่อ่ะ มาดูเลดี้ซิปครับ จากเดิมนี่ก็ดูดีแล้วนะอันนี้ ดูดีขึ้น อันเดิมดีกว่า ส่วนอันนี้นี่ดูเท่มากนะและคาดหวังว่า skill น่าจะสุดยอด มาดูสิ โอ้โหแค่ท่า act เนี่ย10 เต็ม 10ไปแล้ว skill 2เอ้ย skill 1ก็ <laughs> มึงจะรีบไป skill 2เนี่ยเป็น skill 1ครับ7 เต็ม 10ครับคล้ายๆท่าของกาโมล่าเลย skill 2เป็นไงฮะ อุ้ย X Force X Saber 7 เต็ม 10ครับ skill 3ครับ โอ้โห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  อะไรมันจะขนาดนั้น โอ้โห10 เต็ม 10เลยครับมีฟันไปเป็น X Saber แล้วยิงแสง skill 4เป็นไงครับ โอ้โหโอ้โห คุ้นๆยังไงไม่รู้แต่ เท่จัง10 10 10 10 10 10 10 10 10ครับ skill 5เป็นไงครับ ไม่ แต่ถ้าคุ้นๆยังไงไม่รู้จริงนะ โอ้ส่วนนี้ก็เท่มากครับ10 เต็ม 10เลยครับ เหมือนโอดินใช่ไหม skill 6เป็นไงฮะ อันนี้เหมือนกันนะแล้วก็เป็นชึบชับชึบชับชึบชับ โอเค ซิปออกในภาคทอนี่คือรอออกใหม่ก่อนก็ได้ใช่ไหมโอเคงั้นเดี๋ยว uniform พวกที่เกี่ยวข้องกับแอสการ์ดนี่ก็ เดี๋ยวรอดูไว้ก่อนอีกอันหนึ่งที่ผมเล็งไว้เนี่ยก็คือแกมบิดเพราะว่าผมมีชุดนี้ก็จริงแต่ว่าชุดนี้มันเก่งทะลุโลกกว่าก็โหเพชรแล้วทำไมมันน้อยจังนี่เลย เอมมาฟอสอีกชุดนี้บอกว่า PVP โหดมาก แม่ อันที่เล็งไว้ก็มีเยอะเหมือนกันส่วนนี่พอดีได้ artifact น้องมาชุดนี้นี่น้องเก่งมากใช่ไหมยังไม่มีสักชุดแม่ เซอร์ซีก็เพิ่งขึ้นที 2.5 ไปก็ต้อง uniform แต่ยังก่อนเพราะว่าแบบเดิมนางเบิ่มเบิ่มคือลือกว่า นอกนั้นตอนนี้ที่เล็งอยู่ก็ ไม่มีนะมั้งนอกจากธานอสอ๋อแล้วก็ uniform นี้ก็เก่งใช่ไหมครับของโควูดเกรฟแบล็กออเดอร์โคลอซัสชุดนี้ก็มีแต่ มีคนบอกว่าดีมาก ชาวซีเวียไม่มีครับปล่อยผ่านโลกก็เหมือนกัน โลกก็ดีมากก็เลยหลายจิตหลายใจเหมือนกันน่าจะเป็นจำนวนเพชรมหาศาลเหมือนกันนะเนี่ย โอเคงั้นสำหรับวันนี้เดี๋ยวเอาเท่านี้ก่อนแล้วกันครับผมเก็บเพชรไว้ก่อนเพราะว่ายังมีเวลาเหลืออีก หลายวันในการตัดสินใจ แล้ว ในส่วนของตรง uniform มันมีนี่ไหมเนี่ยคอลเลกชัน uniform ข้างล่างมีเพิ่มมายัง เยอะเยอะมาก ไม่มีนะฮะ เป็น Avenger Forever แล้วก็จอมเวทมหากาฬใน multiverse มหาภัยวันด้านี่ก็น่าสนใจว่าวันด้าโหดมากนะ ทีมที่ทำหลักๆก็จะเป็นทีมลงบอส legend อยู่แล้วไอเซตนี้ก็ โหดอยู่นะ โอเค สำหรับวันนี้นะครับก็ขอจบการส่อง patch Moon Knight ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่ใน patch หน้าน่าจะเป็น Thor Love and Thunder เลยเนาะโอเคครับเจอกัน ครับผม